โอเคครับมาชมกันต่อครับใน คู่นี้นะฮะ
มาดามตุ๋ย 3 ถั่วห่อเหลีย
ในคู่นี้ต่อไปครับ
459 สาขาสี่เหลี่ยม 4 ร้านเมืองคงอาหารสัตว์
เสียงเข้าไหม โอเคครับแหมเช็คตามนี้ครับเมื่อกี้
5 ร้านเฮียหีอะไหล่ยนต์ 6 มาดามนี้ 7 บริษัท TTP ออยจำกัด 8 บริษัท DNA โกบอลพะโก
มีให้เห็นก็ไม่
9 แอร์พาวัสดุ ร้านครัวฮีโร่บ้านเมืองทอง บ้านปูกระท่อมหวานบ้านตะโก 21 ร้านแมวการ์ตูนชุดพยาบาล 22 มาดามปู 23 หอพักสามบีพีรองผู้อำนวยการสมชาติ 24 แม่น้องโยมาดามปลา 25 คุณยูโกจิ 26 ร้านใต้คนคง 27 ผู้ใหญ่สุพจน์ หวังวิลาม 28 ร้านเอสเมืองคง 29 ร้านเอกชัยเมืองคงค้าวัสดุ 30 ร้านอธิษฐานวัสดุก่อสร้าง 31 โคเฟิง 32 มาดามวิ 33 ร้านจองทิพย์ 34 ร้านฮอปสาขาหน้าโรงเรียนโนนเต็ง 35 ร้านประภัสสร 36 โอเล่ฟาร์มเอ็กซ์กรุ๊ปบี้ซี่และขอขอบคุณท่านผู้อำนวยการสมชาติ เบี้ยไทยสงฆ์และคณะครูโรงเรียนบ้านโนนเต็งทุกท่านที่ให้การสนับสนุนสถานที่จัดการแข่งขันในครั้งนี้ขอขอบคุณค่ะ
มาชมกันต่อครับในคู่ที่8ของวันนี้แล้วครับ เป็นคู่ที่8ของวันนี้แล้วกับ ทานตะวัน FC X ลูกยาง VC ครับครั้งที่3ครับ น้องบอสซังครับในชุดสีขาว กับแก้วชาคาเฟ่ครับในชุดสีน้ำเงินครับว่าอย่างนั้นแหละครับตอนนี้ เป็นคู่ที่8แล้วครับวันนี้ คู่ที่8แล้ว ไหลออกมาทางกลับขวาครับ สำหรับเจ้าชาคาเฟ่ มาต่อครับ ทะลักไปถึงมือสามประตูจังหวะนี้ ต้องบอกว่ายาวๆกันต่อครับ มาได้ คู่กันใหม่ไหม
2-1 2-1 2-1 2-1
ต่อมาครับ ไล่ไม่จนแล้วตอนนี้ ยังนิ่งๆกันอยู่ครับแม่ลูกเกโอ้ระวังครับระวังระวัง อย่างได้อยู่แล้วจังหวะนี้แก้วจากคาเฟ่บ้านสาสี่เหลี่ยมครับ ฝากสักเครื่องหนึ่ง แก้ปัญหาเฉพาะงาน ใช่ มากันต่อครับ ล่วงเดี๋ยวล่วง ฝาก อยู่ขึ้นนู่นหมดเลย เอาละครับต่อมาครับทิ้งไว้เอ้าได้โอ้โหเกือบได้ครับ แม่แก้วชาคาเฟ่ โอ้โหจังหวะนี้ครับน้องบอสซังครับไม่รออะไรเลยครับจังหวะนี้เตะยาวเลยครับ แม่นี่เป็นนัดที่สองของน้องบอสซังแล้วนะฮะ เพราะว่านัดแรกที่แพ้มาครับนัดนี้ต้องชนะอย่างเดียวครับถ้าอยากเข้ารอบนะฮะนี่แหละนัดที่สองแล้วมันจะมีความหมายแบบนี้แหละครับ นัดแรกที่น้องบอสซังที่แพ้มาครับฉะนั้นนัดนี้ต้องชนะให้ได้ครับถ้าอยากไปต่อครับถ้าอยากไปต่อต้องชนะให้ได้ครับ มันจะสนุกแบบนี้แหละครับ แก้วชาคาเฟ่บ้านสาสี่เหลี่ยมนี่จะเป็นคำตอบนะครับ คู่ต่อไปก็เตรียมความพร้อมเลยนะฮะ จะเป็นนัดที่สองของเพื่อนโย XPA Auto Air ครับพบกับ N All New Team ครับN All New Team ครับ น้องบอลสั่งโยกมารอบวงช่วยบนประตูชกออกมาได้ครับเก็บไว้ได้แก้วชาคาเฟ่แก้วชาคาเฟ่แม่ ดักเอ้าสวยครับจังหวะนี้ อย่างพิงไว้แล้ว ฟาวกรรมการเป็นฟาวครับเข้าจากด้านหลังแล้วจังหวะนี้ครับ บังจนมิดนะบอกว่าอย่างนั้นนะฮะ <laughs> มากันต่อได้ ไหลกันไปครับ มากันต่อแล้วเอาสีได้ต่อครับ โอ้โหไปต่อครับตอนนี้ มาครับพอเชื่อมได้กันเชื่อมพร้อมกันเลยครับของเครื่อง ดูพร้อมกัน ดูดี โอ้ ตอนนี้ดูเฮ้ยอยากได้ครับ มาต่อแล้ว แล้วจังหวะนี้อะไรบ้างเป็นไปได้ไหม มาจังหวะนี้ไม่ได้เหมือนกันครับ โอ้โหตอนนี้ การเป็นบอลตั้งเตะหน้าประตูครับจังหวะนี้ เป็นบอลตั้งเตะจากหน้าประตู ยกยาวยาวมาครับและไม่ได้จังหวะนี้ บอลจากหน้าประตูยกออกมาจังหวะนี้เอาเก็บได้ครับเจ้าคาเฟ่เจ้าคาเฟ่มา เจ้าคาเฟ่มา ไปได้ไหม ยังได้อยู่ครับตอนนี้ ต่อครับเป็นบอลจากหน้าประตูครับ บอลหน้าประตูของน้องบอสซัง น้องบอสซังยกยาวแหมแรงไปไหมเก็บไปได้ครับจังหวะนี้เอาเราแก้วคาเฟ่ ปัดกันอยู่แล้วไป ต่อ อย่างไรครับไปต่ออย่างไร กรรมการให้เป็นบอลของแก้วคาเฟ่ครับ ของเชียร์ข้างสนามก็สนุกเร้าใจแล้วตอนนี้ บอลถูไกลไหมแบบนี้ยัดเข้าไปหน้าประตู ย้อนกลับมากันใหม่ แล้วไม่ได้ครับ ยังคงเป็นบอลทุ่มของเจ้าคาเฟ่ครับ แก้วชาคาเฟ่บ้านสะสี่เหลี่ยมทุ่มไปแล้วบอล ออกไปแล้วครับ ทุ่มเข้ามา แล้วออกไปแล้วครับกรรมการให้เป็นบอลของน้องบอสซังครับ น้องบอสซัง น้องบอสซัง ทุ่ม ติดแล้วจังหวะนี้จะให้เป็นบอลของน้องบอสซังครับ เดินตรงแล้วตอนนี้ ทุ่มเข้ามาแล้วจะได้ไหมหัก โตกลับแบบนี้ขึ้นมาสามแล้วเอาแล้วโอ้ย นี่ฮะ แอคชั่นข้างสนามสุดยอดครับ เพื่อนก็จะหันมาบอกว่ามึงลงมาไหมมึงจะลงมาเองไหม อันนี้ความในใจของเพื่อนในสนามใช่ไหมฮะ มากันต่อครับ ยกไปแล้วโล่งโล่งมีพื้นที่ไหลกลับมาโอ้โหแน่นแล้วครับตอนนี้แน่นแล้วครับแน่นแล้วครับแบบนี้ กลับคืนไปใหม่ครับ หักออกมาไปถึงผู้รักษาประตูแล้วครับ เก็บไปได้ไหม โอ้โหโดนบีบโอ้โหกล้าเล่นเหลือเกินกล้าเล่นเหลือเกินโอ้โห ได้เอาเสียแล้วเสียแล้วแล้วแม่ โอ้โห เอาเลยครับ ยังไงโดนไปกิน แล้วกรรมการเป่าเป็นฟาวล์ เป็นบอลของ เจ้าราคาเฟ่ครับ แม่เกือบไปแล้วในวันนี้ โอ้โหครับ ไหลมาไหมครับ ทิ้งไว้ได้ ไปต่อครับตอนนี้ หักขึ้นมา แหวกไหม ยิงไกลมาด้วยโอ้โห ไม่ได้ครับจังหวะนี้ครับ เป็นบอลต้องติดนะประตูครับของน้องประสังครับแหมคะแนนเดียวนี่ถือว่าเหนื่อยนะฮะแต่ลุ้นเข้ารอบครับน้องประสังครับ คะแนนเดียวนี่เหนื่อยแล้ว มาต่อได้ ยกมาจังหวะนี้ครับอย่างเป็นบอลของน้องประสัง น้องประสัง ไม่มีเสียงนกหวีดเอ้าคนละสนามโอ้โหเสียงนกหวีดจากวอลเลย์บอลครับทำให้นักฟุตบอลเราหยุดครับเมื่อกี้นี้ คือแล้วล่ะ เดี๋ยวมาได้อย่างได้ครับเจ้าชาคาเฟ่เจ้าชาคาเฟ่ซาซีเลียมเจ้าชาคาเฟ่ เจ้าชาคาเฟ่บ้านซาซีเลียมครับยังได้ครับ บอลทุ่ม บอล ทุ่ม เราโอ้โห ต่อไปเอ้าโล่ครับแบบนี้มาแล้ว โอ้โหโอ้ย ไม่ได้จบแล้วแบบนี้เอาแล้วครับโต้กลับแต่อย่างได้ครับเจ้าชาคาเฟ่ยังแยกมาได้แล้วที่เข้าหาแล้วสไลด์อยู่แล้วจังหวะนี้โดนที่บอลกรรมการบอกโดนที่บอลครับ ไหลมา เก็บไม่ได้ น้องประสันน้องประสันเจ้าชาคาเฟ่บังไว้บังไว้บังไว้แล้วบังไว้อยู่ยังไม่ออกยังไม่ไปไหนแล้วจังหวะนี้กรรมการเป่าเป็น บอลออกหลังครับ เป็นบอลจากหน้าประตูยกยาวๆมาครับเนี่ยโดนบังไว้โดนโอ้โห กีฬามาครับ บ้า หนองประสัน แทงสวยครับจังหวะนี้หักเข้ามาโอ้โหสวยครับดีครับเอาแล้วครับมีเวลาแล้วครับแบบนี้ ได้ไหมยังไม่ได้ครับโอ้โห มีโอกาสแล้วจังหวะนี้มีโอกาสแล้วก็มีเวลามีพื้นที่เลยครับ แม่แต่ยังไม่ได้ครับประตูที่ต้องการของน้องประสันครับ นี่ครับเพื่อนบอกดันเข้ามาดันเข้ามา อะไรเอ่ย อ้าวสนับแข้งครับโอ้โหนี่แหละครับหลายใบแล้วครับใบเหลืองวันนี้ครับสนับแข้งครับ สนับแข้งนี่หลายใบแล้วนะวันนี้ครับ กรรมการเอาแก้อยู่แล้วนะครับสนับแข้งที่ออกก่อนเลยนะต้องหาสนับแข้งใส่ก่อนครับ ต้องใส่ก่อนครับสนับแข้งแล้ว จากจังหวะจะได้บุกอยู่ดีๆครับ กรรมการเห็นแล้วนี่ใบเหลืองทันทีครับเชิญออกนอกสนามด้วยครับ ยกยาวยาวมาครับเก็บไว้ได้ไหมครับแก้วชาคาเฟ่สะสี่เหลี่ยม ยังได้อยู่ วนมาแล้วแม่ บอลไม่ออกบอลไม่ออกแล้วจังหวะนี้เป็นบอลของ สะสี่เหลี่ยมครับว่าอย่างนั้นแหละครับ วางบอลครับไม่วางบอลจะโดนเหลืองได้นะครับ อ้าวสนับแข้งครับโอ้ย เอาเลยครับ อย่างครับอย่างใบเหลืองอีกแล้วครับสนับแข้งครับ ตอนนี้นี่กรรมการเล็งสนับแข้งเป็นหลักแล้วตอนนี้ครับหลายท่านแล้วตอนนี้รักไก่ไม่ใส่สนับแข้งครับ มองทิ้งออกข้างออกหลังไปครับตัวนี้กลายเป็นเตะมุม กรรมการได้เป็นเตะมุมครับ เป็นเตะมุมของ แก้วชาคาเฟ่บ้านสาสี่เหลี่ยม คู่ต่อไปครับเพื่อนโย XTA Auto Air ครับกับ N On New Team ครับ N All New Team ในคู่ต่อไปครับเตรียมความพร้อมของท่านในข้างสนามได้เลยครับ โยกมาจังหวะนี้ก็ไม่ได้ครับบอลออกหลังไป โอ้ตอนนี้นี่ ยกยาวยาวแม่บอลออกหลังไปครับดูดี กลายเป็นบอลตั้งเตะจากหน้าประตูของ แก้วชาคาเฟ่ครับ แก้วชาคาเฟ่ แก้วชาคาเฟ่ อ้าว ได้บอลแล้วจะไปยังไงล่ะ กรรมการบอกเล่นต่อไปครับไม่มีอะไรฮะเล่นต่อไป เข้าซ้ายแล้วโอ้ย บอลจากหน้าประตูครับ โยกยาวๆมาครับ โอ้ตอนนี้นี่คึงกันไว้หนักแล้วครับ ไหลมาโล่งโล่ง ยังไม่ได้ครับ ไหลมาครับ น้องบะซัง น้องบะซัง น้องบะซังหักเข้าไปแล้วไม่ผ่านจังหวะนี้แถวสองยังเป็นบอลของน้องบะซังครับว่าตีเข้ามา 1-2 หักเข้าขวาล็อกเข้าซ้ายไหลเข้ามาด้านในยิงไม่ยิง ไม่ได้ยิงไหม แล้ว โอ้โห หลายจังหวะไปแล้วตอนนี้ครับ มันคุกคิกคุกคิกคุกคิกอยู่ตรงนั้นแหละในพื้นที่สุดท้ายฮะ มันยิงไม่ได้ครับ มาต่อ โยกออกมาครับเก็บได้ไหม ทิ้งไม่ได้ ขึ้นหลังเข้าไป โยก มาต่อครับ โยกมาต่อ หักเข้ามาด้านในครับน้องประสังน้องประสังมา เก็บไม่ได้โอ้โหไม่มีไข่กับลูกดีครับ จังหวะจะโต้กลับของเจ้าคาเฟ่นี่ไม่ได้ ทุ่มเข้ามาแล้วไม่ได้ครับบอลออกข้างไปครับ ทุ่ม หักมาได้ ทิ้งไว้แล้ว ต่อครับตอนนี้ไหลต่อ หักมาได้ครับ ไปกันต่อได้ไหมโอ้โหบอลหลุดเท้าโดนแย่ไว้ครับ ยังคงเป็นบอลของ น้องบอสซัน คู่ต่อไปครับเตรียมความพร้อมในสนามเลยครับเพื่อนโย XPA Auto Air ครับกับ N All New Team ในคู่ต่อไปครับเตรียมความพร้อมเลยครับ ระวังครับระวัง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 ครับระวัง ระวังครับระวัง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  ขอกำแพงแล้วครับ ขอกำแพงเราสัญญาณนกหวีดแล้วครับ ไหลออกไปครับ ยิงโอ้โหยังไงฮะ ฉลับครับกรรมการมองเป็นฉลับ กลายเป็นเตะมุมครับ อะไรครับ โอ้ อะไรครับโดนอะไรครับเดี๋ยว สนับแข้งอีกครับโอ้ สี น้องบอสซังโดนใบเหลืองสนับแข้งนี่หลายใบแล้วนะครับ แล้วโอ้กรรมการเป่านกหวีดหมดเวลาการแข่งขันครับ โอ้โหครับ พักกันสักครู่ครับเดี๋ยวมาตามต่อคู่ต่อไปครับเพื่อนโย XPA Auto Air พบกับ N All New Team ครับ